สวัสดีค่ะ Bird's Eye View และวันนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงพยาบาลบ้านนาเดิมนะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพแห่งชาติ กว่าที่โรงพยาบาลบ้านนาเดิมนะคะ จะมาเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพแห่งชาติได้นั้น จะต้องมีการนำข้อมูลปัญหาทุกอย่างนะคะ มาผ่านการวิเคราะห์ โดยการมีส่วนร่วมขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคีเครือข่าย และประชาชนค่ะ
ยืนถึง80แต่มีคุณภาพ มีความสุขแข็งแรงถึง
ครับโรงพยาบาลบ้านนาเดิมมีการดำเนินงานโดยที่เรามี วิสัยทัศน์คือเป็นโรงพยาบาลชุมชนชั้นนำของจังหวัดสุราษฎร์ธานีในการดูแลผู้สูงอายุ เราจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีทั้งเทศบาลอบต.นอกจากนี้ก็ยังมีเครือข่าย ภาคประชาชนอีกได้ให้การ ช่วยเหลือ รับส่งข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลกับภาคประชาชนนะครับทำให้การดูแล รักษาส่งเสริมเนี่ยเชื่อมต่อถึงชุมชนนะครับก็เป็นการที่เราได้ดูแลประชาชนตั้งแต่ เริ่มต้นเจ็บป่วยจนถึง ได้รับการส่งเสริมฟื้นฟูต่างๆนะครับ
เบาหวานความดันให้สิ้น น้ำอาหารสะอาด
ก็ในส่วนของเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุนะคะ แบบบูรณาการนะคะตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการออกหน่วยสูงอายุเคลื่อนที่หรือ Mobile One Stop Service โดยที่มีการประชุมทำแผนทั้งปีงบประมาณนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นใน1ปีที่ผ่านมานะคะหลังจากที่เราถอดบทเรียนพบว่าผู้สูงอายุในกลุ่มที่ติดสังคมก็จะเป็นคนที่มีเป็นชมรมผู้สูงอายุมากขึ้นมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะในส่วนของติดบ้านติดเตียงก็มีเรื่องของผู้ดูแลโดยอพสนะคะเรามีอพสเชี่ยวชาญดูแลผู้สูงอายุ 100% นะคะในส่วนตรงนี้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีเรื่องของการขยายพื้นที่ไปที่ตำบลนาใต้นะคะโดยหัวใจสำคัญคือเรื่องขององค์กรส่วนท้องถิ่นเป็นเจ้าภาพค่ะก็ขอบคุณค่ะ
80 ปียังแจ๋ว
ชมรมผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลบ้านนานะครับเรา มุ่งดำเนินการนะครับโดยวิสัยทัศน์ที่จะพัฒนาผู้สูงอายุ ทีนี้เราได้อะไรจากโรงพยาบาลบ้านนาเดิมสิ่งที่เราได้ก็คือเราใช้บุคลากรของโรงพยาบาลบ้านนาเดิมในการให้ความรู้ในการอบรมสัมมนาในการคัดกรองผู้ป่วยในการดูแลต่างๆนะครับ
ตั้งครรภ์ก่อนวัยทุกวัยออกกำลังกายนั้นแหละดี ดูแลสุข
ถ้าถามว่าท้องถิ่นมีบทบาทในการ ส่งเสริมงานกิจกรรมให้ประสบผลสำเร็จยังไงก็มีการออกแบบ สวัสดิการเพื่อเข้ามาแก้ปัญหาสุขภาพวิสัยทัศน์ของกองทุนเราพุ่งเป้าไปที่ทั่วถึงครอบคลุมและแก้ปัญหาเชิงระบบนี่คือการทำงานที่มีประสิทธิภาพและประสบผลสำเร็จของตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ภาพความหวัง ของเมืองสุขภาพ
ส่วนของอำเภอบ้านนาเดิม จะสังเกตเห็นว่าหลายๆ งานหลาย ๆ กิจกรรมบ่งบอกถึงความเข้าใจในการพัฒนางานนะครับ แล้วก็การมีส่วนร่วมของผู้สูงอายุทุกภาคส่วนเลย จะเห็นว่ากิจกรรมหลายอย่างเนี่ย ผู้สูงอายุเป็นคนกำหนดแล้วก็ร่วมทำกิจกรรมนะครับ สุดท้ายที่เกิดขึ้น เขาสรุปเลยนะเขาสรุปเลยว่า ความ สำเร็จของงานของเขาเนี่ยในชมรมผู้สูงอายุของบ้านนาเดิมก็คือว่า เขามีความสุข ทุกคนมีความสุขที่ได้ทำงาน ทุกคนมีความสุขที่ได้ร่วมกิจกรรมนะฮะ นั่นหมายความว่า ผลสำเร็จของงานในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยสุดท้ายก็คือความสุขของผู้สูงอายุนะฮะความสุขที่เกิดจากความแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจครับผม
ยังเจ้า
จากการที่ได้มาเยี่ยมชม การบริการ ด้านส่งเสริมสุขภาพนะครับโดยเฉพาะยิ่งการนำเอานโยบายเรื่องการ ดำเนินงานเรื่องโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ไปสู่การปฏิบัติของโรงพยาบาลบ้านนาเดิม ได้ดำเนินการได้เป็นอย่างดีมากน่าประทับใจนะแล้วก็ขอชื่นชมด้วย มีการดูแลทั้ง ผู้ป่วยที่มารับบริการนะครับ รวมทั้งญาติด้วยที่มาด้วย ให้ความรู้นะครับนั่นหมายถึงการ ส่งเสริมสุขภาพ และป้องกันโรค ก็จะทำให้การลดภาระค่าใช้จ่ายไป นะครับแล้วก็ชุมชนก็จะมีความสุข มากขึ้น มีการดูแลกันระหว่างกลุ่มเครือข่ายต่างๆเพื่อสร้างให้ชุมชนที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นต่อไปอันนี้ถือว่าเป็นผลลัพธ์อันหนึ่งที่เกิดขึ้นกับ ทั้งโรงพยาบาลบ้านนาเดิมเองและก็ชุมชนที่อยู่รอบข้างครับ
ก่อนวัยทุกวัยออกกำลังกายนั้นแหละดี ดูแลสุขภาพช่องปากมี
จะเห็นได้ว่าโรงพยาบาลบ้านนาเดิมนะคะ มีการจัดเก็บข้อมูลและนำข้อมูลที่ได้มาใช้จนเกิดประโยชน์ และได้รับความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคีเครือข่าย รวมทั้งภาคประชาชน ที่เล็งเห็นถึงปัญหาและร่วมมือกันแก้ไขปัญหา มีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพ เป็นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมให้กับประชาชนของอำเภอบ้านนาเดิม โดยมีโรงพยาบาลบ้านนาเดิมเป็นแม่ข่าย ในการดำเนินงานตามมาตรฐานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพแห่งชาติ อันจะส่งผลให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีในทุกกลุ่มวัยตลอดไปสำหรับวันนี้รายการ Bird's Eye View ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ
สู่วิถีคนไทย80ยังแจ๋วเตะปีบดังป้าป้าป้า ช่วยกันทำให้เป็นจริง ประกาศให้โลกได้ทราบว่ากรมอนามัยส่งเสริมคนไทยสุขภาพดี ถึง 80 ปียังแจ๋ว